ครับท่านใดที่มาแล้วเข้ามาแล้วนะครับ โอเคมาแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนที่มาแล้วเข้ามาแล้วนะครับ โอเคมาแล้วเนาะ ครับสักครู่นะครับ อ่ะโอเค หนึ่งร้อยกว่าท่านโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสำหรับเอ่อ Ox Special วันนี้เรามี Ox Special นะครับสำหรับการประมูลรถในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมาดูรถเด่นกันว่าในวันพรุ่งนี้เรามีรถเด่นอะไรกันบ้างนะครับผมมีทั้งหมดสามคันในวันนี้นะครับเป็นรถสำหรับผู้บริหารนะครับหรือรถสำหรับเอ่อคนที่ต้องการความโฉบเฉี่ยวและความเป็นส่วนตัวก็มีนะครับรถครอบครัวก็มีนะครับมีรถอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเพราะว่าในวันนี้มีทั้งหมดด้วยด้วยกันทั้งหมดสามคันที่ผมจะมารีวิวให้นะครับสำหรับ คันแรกเลยนะครับเอาคันแรกก่อนนะครับตัวนี้ครับผมเป็น Mercedes-Benz นะครับผมเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ Saloon นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้ สองพันสิบสอง เลยนะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเครื่องยนต์ภายนอกนะครับผมดูตั้งแต่ไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผมตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเป็น Intelligent นะครับผม System นะครับผม ไฟตัวนี้จะหมุนตามพวงมาลัยนะครับเราเรียกว่า running time เลยนะครับผมในส่วนในส่วนของตัวไฟนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ ครับสังเกตว่าตัวไฟนะครับ เห็นไหมครับจะหมุนตามนะครับผม ส่วนกระจังหน้าครับผมเป็นตาดาวสามแฉกซึ่งเป็นโลโก้ของเบนซ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวของ Kevlar ตัวนี้นะครับสังเกตนะครับจะมีลาย Kevlar นะครับรอบที่ตัวกระจังหน้าเลยนะครับผม นะครับตัว Kevlar เดี๋ยวผมลองจะไปดูเครื่องยนต์ให้นะครับผมสักครู่
ฟุตบอลสำหรับผู้พิการทางสายตาชิงแชมป์เอเชีย คือการแข่งขันเพื่อเฟ้นหา สี่ ทีมที่ดีที่สุดไปแข่งขัน
โอเค สำหรับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพัน แปดร้อย ซีซี นะครับตัวนี้คือเครื่องยนต์ ครับเป็นเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเทอร์โบนะครับแรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับผมมีเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับผมเครื่องยนต์ก็แน่นๆขนาดนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อรถยุโรปขนาดนี้นะครับรถเบนซ์นะครับเรามาดูครับรายละเอียดกันต่อไปนะครับผมอ่ะเราเดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันแล้วเรียบร้อยไปดูข้างในกันดีกว่าว่าในห้องโดยสารสวยงามแค่ไหนอ่ะมาเลยครับ นะครับผม ห้องโดยสารนะครับผม จะแต่งในโทนสีแดงนะครับตัว belt จะเป็นสีดำซึ่งตัดกันสวยงามมากนะครับผมมีระบบไฟฟ้านะครับและ memory นะครับสำหรับตัวของเบาะนะครับที่เราจะปรับไฟฟ้ามี memory ทั้ง เบาะคู่หน้านะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction อ่าเดี๋ยวผมปิดเสียงนิดนึง นะครับผม คือเบนซ์รุ่นก่อนๆนะครับที่เรามารีวิวกันเนี่ยตัวของเกียร์นะครับลูกค้าตัวของเกียร์จะไปอยู่ที่ข้างพวงมาลัยแต่ตัวนี้ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Saloon ตัวนี้นะครับเกียร์จะอยู่ด้านนี้เป็นออโต้เจ็ด speed นะครับชุดเครื่องเสียงสามารถต่อเอ่อตัวของบลูทูธได้นะครับมีเรดิโอมีเอ่อมีวิทยุมี เอฟ เอ็ม นะครับผมสามารถที่จะฟังเสียงเอ่อเครื่องยนต์แล้วก็เสียงของวิทยุได้นะครับตัวนี้ นะครับมาพร้อมกับตัวของ เอ่อชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นความหรูหราเนี่ยมีมีครบแน่นอนนะครับผมอุณหภูมิปรับนะครับแยกอิสระ ระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยฮะอันนี้คือด้านหลังนะครับแยกอิสระปรับกันแล้วก็ตัวของเท้าแขนนะครับเราก็จะมีตัวของวางแก้วนะครับแต่ถ้าไม่ใช้พับเก็บได้นะครับลูกค้า อ่าฮะก็เป็นสองที่นั่งกว้างๆนะครับเพราะสีแดงเบาะหนังนี่สวยมากนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะครับตัวนี้ memory เราพูดแล้วเนาะปรับไฟฟ้ามี memory เบาะคู่หน้าเป็น memory ให้นะครับผมก็ปรับได้เลยนะ โอเคไหมครับ นะฮะนี่คือตัวตัวของเอ่อภายใน เรายังมีนะครับ glass roof อ่าส่วนสำคัญเลยครับนี่ครับ ตัวของ glass roof นะครับสำหรับท่านใดที่อยากสัมผัสอากาศหนาวๆในช่วงนี้ นะครับก็เปิดได้ นี่เลยครับ เป็นไงครับสวยงาม เนี่ยรับลมหนาวได้เลยนะครับสำหรับตัว ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราปิดก่อน ช่วงนี้หน้าฝนอาจจะไม่ค่อยจำเป็นแต่ถ้าเราไปสัมผัสอากาศหนาวๆด้านนอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเชียงใหม่นะครับหรือแถวๆเพชรบูรณ์เนี่ยเราเปิดอากาศมันจะโอเคมากนะครับผมโอเคครับเราไปดูกันต่อครับ อ่าสำหรับข้างในนะครับ ด้านหลังเราพูดไปแล้วเนาะอ่าเบาะด้านหลังก็ตกแต่งโทนสีแดงนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แล้วก็เป็นท่อคู่นะครับ เอ เอ็ม จี เช่นเดียวกันนะครับ เอ เอ็ม จี เช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนตรงนี้ อ่าเรามาดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังนะครับเก็บสัมภาระได้กว้างขวางมากนะครับผมสามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะครับและที่สำคัญครับเรามียางอะไหล่ให้อีกหนึ่ง เส้น นะครับเรามียางอะไหล่ให้อีกหนึ่งเส้นพร้อมอุปกรณ์การเปลี่ยนยางนะครับแม่แรงต่างๆนะครับอันนี้ก็คือชุดของ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับเราลืมพูดถึงล้อแม็กมาดูล้อแม็กครับล้อแม็กเปลี่ยนมานะครับลูกค้าปกติแล้วจะเป็นล้อแม็กของ เอ เอ็ม จี แต่เที่ยวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดของ นายาสปิริตนะครับสวยไหมครับ นะครับล้อแม็กตัวนี้เปลี่ยนมานะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยครับสวัสดีนะครับ เรากำลังรีวิวนะครับในส่วนของรถเด่นในวันพรุ่งนี้ครับและตัวนี้ก็คือ Mercedes-Benz ครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Saloon นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง ราคาเปิดประมูลครับทางนี้เลยครับ ราคาเปิดประมูล หกแสนแปดหมื่น บาทครับ ถูกมาก หกแสนแปดหมื่น บาทอ่านะ นะครับประมูลวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับและที่สำคัญครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะขอไฟแนนซ์เรามีครับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยด้านนี้นะครับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทครับแค่ท่านกรอกรายละเอียดสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนเลยนะครับและกรอกรายละเอียดก็จะได้รับยอดเงินเป็นการ pre-approve นะครับเบื้องต้นก่อนนะครับเสร็จแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ไปคุยกับท่านในเรื่องของ เครดิตต่างๆนะครับผมก็พร้อมได้เลยสำหรับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท โอเคนะครับสำหรับ Mercedes-Benz ย้ำราคากันอีกครั้งครับ หกแสนแปดหมื่น บาทเปิดอยู่ที่ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Saloon ครับอ้าเรามาดูกันต่อไปครับ เราไปดู อะไรก่อนดี <laughs> อ่ามาดู Hyundai แล้วกันครับ ตัวนี้ครับเป็น Hyundai เอช วัน Deluxe นะครับผม เปิดเอ่อเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับในรุ่นเดียวกันสำหรับ Hyundai เนี่ยนะจะมีออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นก็จะมีแบบ เอช วัน เอช วัน Elite นะครับ เอช วัน Touring แล้วก็ เอช วัน Deluxe ตัวท็อปสุดก็คือ Deluxe คันนี้ ความพิเศษของ Deluxe ก็คือจะมี รายละเอียดนะครับและความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเราดูกันที่ เอช วัน เลยนะครับตัวไฟครับ นะครับสวยงาม นะครับไฟหน้า นะครับมี Day Daytime Running ด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมมี Daytime ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยเป็นประตูนะครับเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นระบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นสะดวกสบายสำหรับการขึ้นลงอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปนะครับผมตัวนี้เป็น Deluxe นะครับสังเกตว่าจะมีเบาะนะครับเบาะตัวนี้สามารถปรับ หลังหน้าได้นะครับผมแล้วก็มีความสะดวกสบายนะครับมีทั้งหมดสามแถวรวมแถวหน้าอีกเป็นสี่แถวนะครับ ครับปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยอ่าเรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างความสะดวกสบายตรงนี้สำหรับครอบครัวเลยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าหลายๆท่านบอกว่ารถคันนี้ครอบครัวโอเคไหมก็โอเคสำหรับผู้บริหารก็โอเคได้เช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมสามารถที่จะ เอ่อ control เครื่องเสียงนะครับรวมถึงจอ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ จอ แอล อี ดี ตัวนี้เจ็ดนิ้วนะครับผมสามารถที่จะต่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bluetooth นะครับ Apple Play หรือว่า Android Play นะครับผมก็ได้เสมอนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ความสะดวกสบายนะครับขึ้นลงง่ายนะครับผม เอช วัน คันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยไหมครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ นะครับมีช่องต่อ ยู เอส บี และก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะต่อพวกเครื่องเสียงเพิ่มเติมหรือต่อทีวีก็ได้อ่านะครับต่อทีวีก็ได้แต่โดยปกติแล้วเครื่องเล่นพวกนี้นะครับเป็นเอ่อเราก็จะมี stream อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะต่อเครื่องเสียงเอ่อเอ่อโทษทีครับต่อหน้าจอกับมือถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Mirror Mode นะครับผมหรือ Streaming นะครับก็ต่อบลูทูธต่างๆมี iPod เห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับต่อเบราว์เซอร์เรียกว่า Facebook หรือ YouTube ได้นะครับตัวนี้ก็คือใช้ Wi-Fi เอ่อจากมือถือเราก็ได้นะครับแล้วก็ต่อเข้าไป นะครับตัวนี้ก็สะดวกสบายนะครับภายในผมนั่งแล้วนะครับมันกว้างขวางมากครับไม่อึดอัดนะครับผมสำหรับไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับผมมีรีโมทคอนโทรลให้นะครับสำหรับการเล่นเครื่อง เอ่อจอจอด้านหลังเนี่ยครับเราก็สามารถใช้รีโมทคอนโทรลในการ control ได้นะครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหก กิโลนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหก กิโลนะครับวิ่งมาแล้วนะครับ ครับสำหรับการ control ต่างๆก็พวงมาลัยก็คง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 เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องเรื่องของพวงมาลัย power แล้วก็เอ่อ multifunction ต่างๆนะครับ ด้านหลังตากล้องมีอะไรบ้าง <laughs> นะครับมีอ๋อมีไฟอ่ะเดี๋ยวผมไปดูด้านหลังให้นะครับ ลูกค้าผมไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะต้องขอโทษที นะครับผมอ่าเรามาดูกันตัวนี้แอร์แยกอิสระ นะครับระหว่าง หน้าหลังแยกอิสระมีไฟให้นะครับมีจอจอทีวีให้หนึ่งจอ ด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะตัวเบาะคนขับตรงนี้ก็สามารถที่จะ อ่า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 สักครู่นะครับ มันสามารถที่จะยกขึ้นได้ลูกค้า แต่ผมว่า <laughs> จะจะยกได้หรือเปล่า อ่าโอเค มันจะปรับขึ้นคือถ้าขึ้นยกไปเนี่ยมันจะมันจะเต็มนะครับลูกค้ามันจะเต็มพอพอเต็มปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะ นั่งได้อีกหนึ่งที่ก็ได้นะครับเพราะสมมติ อ่าอ๋อมันพับได้เนาะ มันพับได้ตรงนี้เลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าผมผมขยับไม่ถูก นะครับอันนี้ก็คือตัวของ Hyundai เอช วัน นะครับภายในตกแต่งเป็นสีเบจอย่างนี้เลยนะครับเบาะเนี่ยเบาะหนังแล้วก็ที่สำคัญครับผมทำความสะอาดง่ายนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับในตัวนี้ถ้านับที่นั่งจริงๆนะครับเอาตัวกลางด้วยเนาะก็แถวละสามที่เนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับสำหรับตัวเดลุกซ์ตัวนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะแค่ดึงแล้วก็ปล่อย อ่าประตูใช่ครับ ครับมันก็จะล็อกเลยนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวนี้ นะครับล้อเขาเป็นล้อแม็กซ์นะครับเป็นล้อแม็กซ์ สวยงามเงาวาวาบเลยนะครับผม สำหรับ เอช วัน คันนี้อ่ะมาดูราคากันอย่างที่ผมบอกครับเราสามารถใช้กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับท่านก็สามารถที่จะขอสินเชื่อ วงเงินการประมูลกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้นะครับกรอกรายละเอียดประวัติชื่อนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีได้วงเงินมานะครับราคาเปิดประมูลของ Hyundai เอช วัน คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทครับ แปดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ครับผมอ่าท่านใดมีคำถามอะไรก็สอบถามได้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราดูเห็นไหมครับอันนี้คือประตูไฟฟ้าที่เราว่าสามารถที่สัมผัสแล้วก็จะ เลื่อนเองนะครับสำหรับผู้บริหารเลย และคันสุดท้ายครับคันสุดท้ายถือว่าเป็น ตัวเด่นนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตผมดับเครื่องยนต์แป๊บนึง อ่า ก็คือตัวนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับผมเป็น ห้าสองแปด ไอ นะครับ ตัวนี้ ห้าสองแปด ไอ เป็น M Sport ด้วยนะครับ มีชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับ ตัวนี้ ครับ มาดูกันเลยครับ ตัวของไฟหน้า สวยงามนะครับผม เป็น แอล อี ดี นะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครับ แล้วก็มี Daytime Running ด้านล่างนะครับผม เอ่อโทษทีครับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม ตัวนี้เป็น Daytime Running อยู่แล้วนะครับ สตาร์ทมาก็จะมีไฟประมาณนี้เลยนะครับผม กระจังหน้าตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็สวยนะครับทำให้เกิดลมที่จะเข้าไปนะครับ ในเรื่องของการระบายอากาศนะครับ การระบายอากาศ ครับ สังเกต อ่ะ เรามาดูที่แม็กครับ แม็กก็ยังเป็นชุดของ M Sport เช่นเดียวกันนะครับ แม็กห้าก้าน M Sport เลยครับ ตัวนี้ นะครับ มาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนเนาะ โอเค งั้นตามมาเลยครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายหรือว่ากระบะท้าย ตัวนี้ กว้างไหมครับ กว้างมากครับ นะครับ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถที่จะ ปิดได้เลยนะครับผมเราก็ มาดูในส่วนของ ไฟเบรกไฟหลังนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันครับ สำหรับ ห้าสองศูนย์ ห้าสองแปด ไอ โทษทีครับ ห้าสองแปด ไอ ตัวนี้นะครับ มือหนึ่งเนี่ยตกประมาณเกือบสี่ล้าน สี่ล้านกว่านะครับ ลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวราคาเปิดเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นะครับ ชุดแต่ง M Sport นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ รอบคันเลยครับอ่ะเราไปดูภายในกันบ้างครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องไปฝั่งโน้น นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีชุดแต่ง M Sport ตัวนี้ นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับเบาะ จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ ระบบไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ถ้าลูกค้า สังเกตก็คือในเรื่องของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัว control เบาะจะอยู่ข้างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับพนักพิง ปรับที่นั่งนะครับ หรือว่า ปรับสูงต่ำนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้างทั้งหมดนะครับ ส่วนในเรื่องของ Entertainment ต่างๆนะครับผม ก็คงคล้ายๆกับ หลายๆค่าย ก็คือเรื่องของการต่อ โซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ iPhone นะครับผมหรือว่า Android นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ หรือนะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ มี Paddle Shift ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ ความสนุกในการเปลี่ยนเกียร์ก็อยู่ซ้ายขวานะครับพวงมาลัย Power นะครับและตัวนี้นะครับผมตัวเนี้ย เป็นตัวรักโลก <laughs> คือคือเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับคือทาง บี เอ็ม ก็แนะนำมาประมาณว่าเเครื่องยนต์เขาสามารถที่จะแบบ ช่วยในเรื่องของระบบ เขาเรียกอะไรนะอีโคนะภาษาภาษาไทยว่าอะไรดีรักสิ่งแวดล้อมนะประมาณนั้น นะครับ <laughs> ผม หน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วครับอ่ะเรามาดูกันว่าหน้าจอมีอะไรบ้าง หน้าจอมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็น N เอ่อเป็น ซี ดี นะครับบอร์ดพัทนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้จากนี่เลยเดี๋ยวนะโหมดปุ๊บนี่ครับผมอันนี้ก็คือ channel ของเอ่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับผมอันนี้ เพลง ซี ดี รอม นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับ Entertainment ที่เหลือนะครับแล้วก็มีการต่อสามารถต่อมือถือแล้วก็พูดโดยขณะขับรถก็ได้นะครับผมตัวนี้ภายในครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำ สวยงามนะครับตัวชุดแต่งของ M Sport นะฮะในตัวนี้มี Airbag ทั้งหมดหกลูกนะครับมีทั้งมี Airbag ทั้งหมดหกลูกนะครับผม นั่งเย็นใช่ไหม <laughs> แต่กล้องผมน่าบอกนั่งเย็นแล้ว นะครับผมในเรื่องของรายละเอียดหรือว่าเลขไมล์ครับอ่าเรามาดูกันเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับเลขไมล์อยู่เท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะเอ่อ ขอไฟแนนซ์นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ของกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาประมูลกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวด้านในอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านในมีอะไรบ้างนะครับด้านในเนี่ยฮะ ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับผมก็สามารถที่จะตัวเท้าแขนนะครับสามารถที่จะดึงลงมา อึ๊บ ครับ เนี่ยสามารถที่จะดึงลงมาแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็เก็บได้เหมือนเดิมนะครับก็เป็นที่นั่งสาม สาม สามคนได้นะครับแอร์แยกอิสระนะครับระหว่างหน้าและหลังนะครับระบบแอร์แยกอิสระระหว่างหน้าและหลังนะครับผมด้านหลังไฟ นะไฟหนังสือไฟอะไรก็มีให้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ นะครับรวมถึงนี่ครับด้านข้างจะมีม่านกันแดด นี่ครับ นะเราจะมีม่านกันแดดให้นะครับผมก็สามารถที่จะเกี่ยวได้เลย ครับสำหรับเพราะว่าบางทีฟิล์มอาจเอาไม่อยู่มีม่านกันแดดให้ครับ <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี อ่ะเราไปดูเครื่องยนต์กัน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ไปครับเราไปดูเครื่องยนต์กัน ฟืบเนี่ยฮะ twin turbo สี่สูบสิบหกวาล์ว นะครับสำหรับตัวนี้ แรงม้าตัวนี้ได้ถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้าเลยนะลูกค้านะ นะครับแรงบิดก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Twin Turbo Power Turbo นะครับตัวนี้ ห้าสองแปด ไอ นะครับ ห้าสองแปด ไอ โอเคครับ มาดูราคาเปิดกันครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ห้าสองแปด ไอ M Sport ชุดแต่งรอบคันขนาดนี้ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาท เก้าแสนหกหมื่น บาทครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ สวยไหมครับ รถคันใหญ่ขนาดนี้ ซีรีส์ห้าขนาดนี้นะครับ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับ พบกันนะครับในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับผม ณ ลานประมูล สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย ลานที่สามนะครับ ลานที่สามนะครับ มาเช็คตัวรถกันก่อนได้เลย ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้ใครมีเวลานะครับ มาเช็คตัวรถกันก่อนได้เลย หรือถ้าพรุ่งนี้เช้าใครสนใจมาดูได้ครับสำหรับไฮไลท์สามคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Mercedes-Benz นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Saloon เอช วัน Deluxe นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองแปด ไอ M Sport ชุดแต่งครั้งนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราคราวหน้ามีรถอะไรสวยๆนะครับ มีรถอะไรที่ จะ มา present นะครับ แล้วก็มาเชิญชวนให้ลูกค้ามาประมูลกับเรา เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งนะครับ อาทิตย์หน้ามีรถอะไรสวยๆเรามาดูกันอีกทีนึง และก็สำหรับคอมเมนต์นะครับ ผมบอกเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับ เพราะว่าให้ความสนใจกับตัวของเอ่อรถยนต์มากนะครับผม เพราะว่าสวยจริงๆ แล้วก็ตัวเองก็ แอบแอบฝันนิดนึงนะ แอบฝันนิดนึงสำหรับเรื่องของเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ยังติดใจอยู่นะครับผม ข้อความใดที่ไม่ได้อ่านนะข้อความใดที่ยังไม่ได้ตอบครับ เดี๋ยวแอดมินจะช่วยตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับสามคันนี้นะครับผม สวัสดีครับ